ผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเล่าประวัติตัวละครโปรไฟล์ช่อง YouTube ของผมนั่นเอง โอเค ก็ตัวนี้เลยที่มันเป็นที่ถ่ายอยู่นะครับ คนนี้นะครับ โปรไฟล์ตัวนี้นะครับ เขามีชื่อว่า อย่ามาจำบ่ได้ ฮันเตอร์นะ ไม่ ฮันเตอร์โกสนะ เป็นนักล่าผี ซึ่งเขามีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งถูกแก๊งมาเฟียจากมาเฟียซิตี้ฆ่านะครับ เขาก็เลยมาแก้แค้นแก๊งมาเฟียซิตี้ นั่นก็เลยเป็นแบบนะครับ เขามีความสามารถในการเสกแกสเตอร์บลัสเตอร์สีเขียวได้เป็นจำนวนมาก และสามารถปล่อยกระดูกที่รูปร่าง ปล่อยกระดูกสีดำออกไปได้ ซึ่งกระดูกสีดำนั้นเมื่อโดนใครนะครับ มันจะทำการเสกเหมือนวิญญาณอะไรบางอย่างนะครับ มัดตัวคนคนนั้นที่โดนกระดูกนะครับ ทำให้คนคนนั้นนั้นขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถอัลติพิเศษของเขานั่นคือ สามารถเสกให้ที่นั้นกลายเป็นหลุมศพได้ ซึ่งที่นั้นเมื่อกลายเป็นหลุมศพจะมีทหารซอมบี้อีก 100 คน 100,000 คนออกมานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ผมค่อยเล่ามาประวัติต่อ ประวัติคนนี้อะ ประวัติโปรไฟล์ช่องผมเยอะนะครับ ก็เลยแบบเยอะมาก งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ